สวัสดีครับ วันนี้เรามา หา YouTube ช่องดัง ช่องหนึ่งครับ ช่องกับกับกับ <laughs> ช่องกับกับนะครับ นี่ไงมาเจอป้ายแล้วครับ เมื่อกี้ก็หลงหลงหน้าหลงหลังแล้ว ร้าน เจ้าเก่าตลาด
เขียนอะไรเนี่ย
น้ำ ดอนหวายเชิญชิมค่ะอาหารหลากหลายและเครื่องดื่ม บรรยากาศกลางทุ่ง โอ้ นี่ครับ โอ
อื้ ม
ร้าน อีเป็ดอะไรโอ้โห
โอ
ไม่ธรรมดาเลยนั่น้ โอ้
หืม
โอ้โห
ใช่ไหมนะ
ใช่ถ่ายหน่อยคุณป้าด
โอ้โห
ว้าย
บรรยากาศเนาะ
โอ้โห ป้าด
ใช่ไหมนี่
ป้าด
อืม
นึกว่ารีสอร์ทไหมเป็นสิบสิบหลังเลย
อ๋อไม่ใช่รีสอร์ทเพราะตรงนี้นะ
ป้าดไหมโอ้ย โอ้โห ทุกท่าน ป้าด
สวยงามมากเนอกกลางทุ่ง
มีชั้นลอยด้วยนั่น
แม่นบ่
โอ้โห ไม่ธรรมดานะ โอ้ ดูครับดูครับ โอ้ย
ใช่ไหมเราก็ไม่เคยเห็นเนาะ
ใช่
ใช่เลยใช่ไหมนี่
ใช่เลย
อืมอืม
โอ้มีจักรยานด้วย
อืม แม่นบ่เราจะเข้าผิดไหมนี่ทางโน้นก็มีถนนต่อไปนะคะทางโน้นทางนี้เป็นบรรยากาศทุ่งนาต้นมะม่วงโอ้โหนี่คุณ
โอ้ นี่นะครับ ผา
สงสัยใช่แล้วล่ะมีป้ายร้านอาหาร
แล้วทางเข้าจะเข้ายังไงอ่ะ
เข้าไปเลย
ทำไมมันแคบจังอ่ะ <laughs> ทางแคบอ่ะ
ไปทางโน้นแล้วก็กลับออกมาใหม่
ไปทางโน้นแล้วเข้ากลับมาใหม่
เออเราไปชมวิวทางโน้นไปถึงสุด
โอ้ยทุกท่าน มันแมนบอ
จาก
แล้วรถยนต์มันจะเข้ายังไงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูข้างหน้าว่าไงนะมีป้ายอยู่
ไม่ถ้ารถยนต์เข้ายังไงเนี่ยเขาไม่ให้เข้าเหรอรถยนต์
เข้า ไม่เข้าได้อยู่
เฮ้ย
ฮะ
ใช่วะคาเฟ่นี่ไง
แม่นอยู่บ่ อะไรคาเฟ่
คาเฟ่อะไรนี่
มันแม่นบ่
คาเฟ่ลาเต้ ชาเขียวแตงแดงโซดาอะไรนี่ โอ้ยมี toilet ด้วย มันใช่บอรถเข้าไม่ได้แล้วคุณ ฮะ จะเข้ายังไงเข้าแล้วก็ออกไม่ได้แล้วนี่
ต้องเดินนั่นเหรอที่เขาพูดต้องเดินนั่นหรือเปล่า
เออเขาบอกให้ต้องเดินเข้าอย่างเดียว ไปเดินก็เดินตัว <laughs> แม่น
เอามันแม่นบ่มันเข้าได้นู่นน่ะ
ไหน
ไปเลย
แล้วออกยังไงอ่ะ
ไม่ออกก็ไปนอนอยู่ข้างหน้านู่น
โอ้โหทุกท่าน
อืม
เขาก็จะว่าแล้วเขาให้ใช้จักรยานเข้าไป
บ่
เออปั่นจักรยานเข้าไป
เอาคือดีแท้
นี่ไง โอ้ ให้เข้าอยู่บ่
ไปเหรอ
เอาไงอ่ะ
ทำไมไม่มีคนเลย
เอาไง ไปต่อบ่
ไปเลย
เขาไม่ว่าเราบ่ ฮะ
เอามันก็ต้องมีทางออกไหม
อ๋อใช่เหรอ
อ๋อหมายความว่าทำ
ทุกท่าน ให้ปั่นจักรยานเข้าไป
ทำที่นั่งนี่ตามคันนาค่ะ
อืม
คันนานี่ก็ทำมาประมาณสักแปดเมตรนี่เนาะนี่เนาะได้ไหมนี่แปดเมตรได้นะนี่ แล้วก็ทำรั้วเข้าไป
ใช่
แล้วก็เอาเก้าอี้นั่งเข้าไป
โอ้โห
ก็ได้มีคนเดินมาก็ด้วยก็ด้วยมาแล้วคุณ
ได้มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
เออลักษณะคล้ายๆคุณไหมนี่
คุณคุณคุณ เราต้องถอยนะ
ถอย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 
เราต้องถอยรถ
ถอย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 
ทุกท่านต้องถอยแล้วครับถอยแล้วถอยแล้วนะเดี๋ยวจะ <laughs> ก็ห้ามเอารถเข้า
อืม
นี่แต่ก็ไม่ส่งสัญญาณมือนะ
ระวังระวัง อืม
เออไม่ส่งสัญญาณมืออะไรเลย
ใครละนั่นใช่ไหม
น่าจะใช่โอ้ น่าจะใช่บุคคลบุคคลต้องสงสัย
<laughs> ระวังชนของเขาด้วยนะอ๋อมีจักรยานให้ตรงนี้ไง
มีจักรยานให้ปั่นเข้าไป
โอ
โอ้ยเนาะ
้
เราก็ได้เนาะ
โอ้ระวังตกนะคุณ
ฮะ
ยังไม่อยากอยู่นี่ได้
<laughs> เดี๋ยว
แม่นอยู่บ่นะ
แมนโอ้ สุดยอดเลย
โอ้
เราจะจอดยังไงล่ะตอนนี้
ใต้ร่มไม้นี่แล้วนี่
นี่นี่ไงนี่ไง
อืม
เราเข้านี้
ใครมาใครมา
<laughs>
หนัก
โอ้ยเอาแล้ว
เอ้ ย
เอาแล้วทุกท่านเอาแล้วโอ้มีโทรศัพท์มาด้วยนะเนี่ยเห็นไหมถือน่ะน่ะเห็นไหมน่ะ
ไหนล่ะ
นั่นไง มีโทรศัพท์มาด้วยถือ
โอ้เขามีล้อเข็นให้ด้วย
เอา
เราเดินไม่ได้ เจ้าของก็นั่งแล้วคุณก็แก่ไปลากไป
แก่ไปลากไปเนาะ
เออเข็นไปอืม
อ่ะ โอ้ยทุกท่านเอ้ยมาแล้วเจอ เจอบุคคลต้องสงสัยแล้ว นะครับอ่ะเอาของฝากครับมีอะไรมาฝาก นะ
ไม่รู้สิเอาคุณซื้ออะไรมาบ้าง
โอ้โห หมากอะไรนี่ โอ้
มะฟาง
เดี๋ยวแม่ครูน่าจะถือไม่ได้เดี๋ยวลงไปก่อน ไปแล้วเดินแล้ว อ่ะทุกท่านเราลงจากรถก่อนนะ โอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลยว่า น้องเขา ได้มาอยู่ในที่ location แบบดีเลย นะ โอ้ อะไปไหนแล้วอ่ะ โอ้ใช่เลยนี่
โอ
ไม่ถ่าย้อ่ะกล้องทำไมไม่ถ่ายอ่ะอันนี้
ตามหาจนเจอเนาะ โอ้บรรยาบรรยากาศสุดยอดเลย
ตัวเป็นเป็น
โอ
เนาะ
ตัวเป็น้เป็นตัวเป็นเป็น
เอาข้างในถือมาออกมาสิคุณข้าง
เดี๋ยว
โอ้
ในด้วย
เดี๋ยวโอ้ย
มาไฟ
ไปเอามาด้วย
ผิวดีเลยแข็งแรง
อยู่ที่รอกระเป๋าอยู่
อืม
โอ้แบบเนื้อสีสันแบบดีเลย
รับรอง
แข็งแรง
มา
โอ้บรรยากาศสุดยอด
มา ดีใจมากกอดกอด
เชิญครับ
กอดน้องนุ่งก่อนโอ้ย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงกระเป๋าเงินไปดีๆนะเสีย
ก่อนเลย อ้า
คิดถึงคิดถึงครั้บ
เอ ยตามหาจนเจอ
ไม่ได้เจอกันโดนแล้ว
เห็นแต่น้องเขาโทรไปหา
สอง สองปี
ครับ สองปีกว่าสอง
อืม
ไม่ใช่ว่าเราไม่ตามนะเราก็ตามอยู่
สองปีกว่า
แต่ว่ามันเนาะ
มันไม่มีโอกาสไม่มีเวลาพอดีมันมีโลกเรากลมอืม
ใช่แล้วแต่จังหวะ ครับ เนี่ยกลมกลม
ค่ะ
โซเชียลมันก็คือโซเชียล
อืม
ถูก
แต่ความรักความผูกพันก็ยังเหมือนเดิม
ก็เหมือนเดิม
นะ
อืมเพิ่มเติมคือวันนี้เจอกันละจกเบิ้งเงินไปเสียบ้าง
<laughs>
เอาพ่อไปเอามาข้างในพ่อพ่อ
<laughs> มาเชิญครับเชิญไป
โอ้ยหล่ออีหลีเดี๋ยวนี้หล่อเลย
ไปเอามาหน่อย พ่อไปเอาของมาข้างในดิ
เนาะ หน้าตาแบบดีเนาะ
เออผิวพรรณเพราะว่าอยู่
ครับ
เออผิวพรรณแบบดี
บรรยากาศที่
มันอากาศบริสุทธิ์ไหม
เลย
ใช่ใช่ค่ะ
โอ
ต้อนกลางคืนฝนตกรินรินเสียงกบเสียงเขียดร้อง
โอ้โห
นี่
หา
สุดยอด
อีกของ
ปู
เลยนี่
ฝาก ยังไม่หมดนะยังไม่หมดยังไม่หมด
ครับ
อืม
หมดยังคุณ
ได้ของฝากเพียบเลย
อืม
มี
โอ้ อันอะไรนะฝักบัวอาหารปลอดสารพิษ
ฝักบัว อาหารปลอดสารพิษจาก
เออ
มาเชิญครับเชิญ
ไข่ปะ แม่ครูกินไข่ต้ม
ไปแม่ครูเชิญครับมา
คร
เดี๋ยวจะพาเข้ามุมสวยๆ
ับโอ้ดีใจจังเลย เคยเมื่อก่อนเคยเห็นอยู่ในทุ่งนาเล่าให้เพื่อนฟัง
ครับอันนี้ ต้องเป็นลูกค้าที่ตั้งใจมาจริงๆถึงจะหาหาเจอ
ดูห้องน้ำดิ
เออ
เพราะเรา
คุณคือคักแท้
สุดยอดเลย
เออคือคักแท้
ซ่อนตัวอยู่กลางท้องนา
อืม
โอ้ยมันสุดยอดเลยอ่ะ
ครับ
มีร่มให้ด้วยนะ
นี
โอ่
เผื่อแดด้ เผื่อใครขี้เกียจเดินก็จักรยาน
โอ
ปั่น้
เราจะต้องกางร่มนะคะเพราะว่าเราถูกแดดไม่ได้
ส่วนมากลูกค้าเราจะประเภทไหนเนี่ย
เป็น <coughs> เทศบาลแล้วก็เป็นอาจารย์นะครับเป็น
อ๋อหน่วยงาน
อืม
อาจารย์เป็นเทศบาลแล้วก็
เรามายืนตรงนี้หน่อยแล้ว
ครับ
คือ ตอนแรกเราไม่ได้คิดว่าเป็นขนาดนี้เรานึกว่ามีแค่กระท่อมหลังหนึ่ง
ครับ
แล้วน้องเขาก็อยู่แบบว่าเมาะๆแม่ๆนะมันไม่ใช่แล้วอันนี้มันเป็น
อืม
เขาเรียกว่าอะไรนะคล้ายๆแบบว่าธุรกิจ
เป็น
คนละแบบเลย
ใหญ่เลยนะเนี่ย เนาะ
คนละแบบความคิดเลย
ร้านอาหารแบบ
อืม
กึ่งแบบแนวคาเฟ่ประมาณ
อืม
โอ้
อืมอืม
นี้ครับแต่แต่
สุดยอดเลยอ่ะ
อืม
แต่จะไม่ใช่คาเฟ่
ดู
ใครมาใครมาอีกคนหนุนหนุนใครมา
เต็มตัว
ไหน
ใครมาได้ยินแต่เสียงไงจำได้ไหมหนุนหนุน
ไม่รู้
ร้านเมียนมา
หนุนหนุนหนุน
หุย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 
แล้ว
ฮะ
นี่มุมนี้เป็น
อะไรอ่ะ
มุม
หุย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 
<laughs> สวัสดีจ้า
มาถืองวง
โอ้ยได้ยินแต่เสียงก็จำได้แล้ว
มาแล้วมาแล้วมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อืม
แล้วมันวิ่งแล้ว
เอาไปไป
วิ่งแล้ว
ลง หลบแล้วหลบแล้วหลบ
โอ้ยโอ้ยลงไปทำไม
ลงไปทำไม เอาแบบหนังแขกไม่วิ่งมากอดกัน โอ้โห
ยังเหมือนเดิมเลยนะ ได้ยินเสียงยังเหมือนเดิมเลยเอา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 
ไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะเป็นขนาดนี้ไม่คิดไม่ฝันว่า
เอาเอาเออโอ้ยดีใจค่ะความดีใจพี่น้องพบกัน
<laughs> ไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะ มันจะเออมันจะได้ประมาณ
อ่า
อะไร
เออธุรกิจเขาก็โอเคเลยนึกว่าจะแบบว่ากระท่อมเล็กน้อย
โอเคไหม นี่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 นั่งนี่
ข้างบน
มานั่งนี่แม่ครู
เอาข้างในนี่ก็มีนะนี่
นี่พ่อมา
เราไม่ต้องไปถึง
อ่ามันมีที่นั่งนะคุณนี่
นี่นี่นี่
โอ้โหสุดยอดเลยค่ะโอ้ยตรงนี้เย็นมากเลยคุณ
เอาเราจะไปนู่นหรือไม่ไปหรือยังไง ไม่
เดี๋ยวนั่ง เดี๋ยวนั่งตรงนี้ก่อน
มีเย็นกว่านี้อีก
เดี๋ยวค่อยไป
อู้เย็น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 อุ้ย
เอา
มีมีเย็นกว่านี้อีกมีเย็นกว่านี้อีก
ชอบมากเลยนี่อุ้ ยขอนั่งก่อน
อัน อันนี้เขาเรียกว่าอุโมงค์มหัศจรรย์ที่พ่อเงี้ย
โอ้ยพ่อเอ้ยสุดยอดเลยนี่มาดูอุ้ย
อุโมงค์มหัศจรรย์
เราไม่ไปไหนนะถ้าได้แบบนี้
เออ ฮะ
เราไม่ไปไหน
เราไม่เป็นไรนี่
เราไม่ไปไหนเราชอบ
อุ้ยทำไมมันเย็นจังอะ
เออมันเย็นไง
เราชอบมากเลย
แล้วใครแต่งกระจุกกระจิกอะไรเนี่ย
นี่หนูทำ
โอ
นี่ทำกันเอง
้
มีเย็นมีเย็นกว่านี้อีก
เนอะมีอีก
ฮะ
เดี๋ยว
ใช่ไหม
เอาหมากนี้มามัดใส่
เอาหมากนั้นมามัดใส่
นี่มะไฟ อันนี้ของฝากจาก
เออ
ฮะ
ลุงจิมกับแม่ครู
อยู่หน้าซอยเองนะเพราะว่าเราเราเราออกมาอยู่นอกเราเข้าไปในไม่ได้
โอ้โห มะมะไฟ และแม่ครูเป็นไงมั่งตอนเนี้ย
เออแม่ครูก็พอประทังชีวิตแต่ว่าแม่ครูก็อยู่ในขั้นที่รุนแรงอยู่
อืม มันต้อง มันต้องเดี๋ยวค่อยๆคุย
นี่นะพวกเดียวกัน
อ่า เหรอ
อันนี้อยู่โรงพยาบาลศรีเหมือนกัน
ข้อเดียวกัน
โอ้ยผิวดีอ่ะ
แล้วว่าอยู่เราเคยได้ยินว่าไม่สบายใช่ไหม
ใช่อันนั้นอยู่โรงพยาบาลศรีเหมือนกัน ใช้อาจารย์หมอคนไหน
วันที่
อ่าหมอชวลิต
ไม่ต้องบอก ไปเดี๋ยวไปนู่นไป
ไม่
อาจารย์หมอเหรอเหมือนกันใช่
เออ
ไป
ไหม
เออไม่ไม่ไม่คน้ละคนละคนละเคส
โอ กำลัง โอ
เป็นไงลุง้ทิมกิจการลูกหลาน
คือดีแท้
ฮะ
ขนลุกเลย
ลุงลุงทิมคิดว่าหนูทำทำยังไง
โอ้ยนึกว่าธรรมดาธรรมดา
คิดว่าเป็นร้านค้าธรรมดาและอยู่ข้างทางเพราะตัวเองเคยเห็นเป็นทุ่งนาบอกเพื่อนน่ะ
อ๋อ
ไม่ได้คิดว่าจะเป็นแบบนี้
นึกว่าแบบว่าก็ก็แก๊กแก๊กไม่ใช่เลยนี่มันไม่ค่อยก็ก็แก๊กแก๊ก
โอ้ยสุดแล้วมามา
ไม่แก๊กหรอก
มาแม่ครูต้อง
เออเดี๋ยวเรา
ลูกค้า
มีมีมีร่ม
ลูกค้าอยู่ยันเที่ยงคืนน่ะเมื่อคืนเนี่ย
เดี๋ยวเรามาสมัครงานแล้ว
ครับมีข้างบนมีช่วงเย็นทุกเช้า
โอ
แล้วเป็นระเบียง
้
เห็นไหมหนูแต่งร้านกาแฟเองนะลุงจิม
ดาดฟ้า สำหรับ
ป้าเจ้าขึ้นแน่นอนเถอะวะ
ทรงมินิมอล ฮะทรงมินิมอล
โอ
อ่ะลุงจิมกินกาแฟมายังหนูสิชงให้
้ โอ้ โอ้ โอ
โอ้ยต้อง
้
ต้องต้องหน้านาหน้านาจะสวยมากจะมีข้าวเขียวๆนู่นนู่นแหละถึงนั่นแหละ
แล้วไปถึงไหนอ่ะ ไปถึงไหน ถึงไหน
นั่นแหละคันนาน่ะ
โอ้สุดยอดเลยนี่แหละมัน
ฮะ
นี่แหละคนมีบุญเขาเรียกว่าคนมีบุญ
เป็นนี่
ก็ช่างมันเป็นหนี้ก็ช่างมันขอให้มี
เป็นนี่
ขอให้มี โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด
เป็นนี่
คนละเรื่องเลย
แปลว่า ทั้งวันนี่ไม่ต้องหยุดอะไรแล้วทำอย่างเดียวได้นี่
ใช่ทำอย่าง
ใช่
อันนี้ดอกสีม่วงใช่ไหมนี่
เดียว ใช่
ดอกพวงพวงคาม
โอ
ตรง้คาม
ย นี่
ตรงนี้จะ
อันนี้ก็
ตรงนี้จะสร้าง
ฮะ
ทีมขึ้นได้ขึ้นได้ข้างบนขึ้นได้
ศาลศาลยังไม่เสร็จ
ขึ้นไปข้างบนได้นะ
ขึ้นได้
ลุงยิมลองขึ้นไปดิแล้วร้องว่าเหินฟ้า
เดินฟ้า
<laughs>
ยัง
เออลองลองเด้อเหินฟ้าต้องโอ้ย
โอ้ ยแหมแกล้งมุกเลย
ยางดีๆเด้อตุยลุยลงมาเด้อ
เป็ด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 
ฮะเออเป็ด
อีเป็ด
เป็ดอยู่นู่น
เอออีเป็ดหนูยังอยู่นะ
เออยังอยู่
อ่ะหนูลงไลฟ์ก่อนดีกว่าหนูทำคลิปดีกว่า
เห็นไหม
เออเหินฟ้า
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอทำคลิปก่อน
เหินฟ้า โอ้
เปลี่ยนใหม่เป็นอะไรอ่ะ
ไปกกอก
เป็นไหมเป็น
โคตรพ่อโคตรแม่คืออยู่ดีเถอะวะ
<laughs>
มันก็อยู่ดีเถอะวะ
เดี๋ยว
มันก็อยู่ดีเถอะวะ
อะไรนะ
อืม
มันทำไมอยู่ดียัง
วิว
อืม
วิวโคตรสวยข้างบนแม่ครูสวยครับสวย
สวยจริงๆนะมาแค่นี้ก็เราก็รู้แล้วนี่
เป็นไงลุง
บรรยากาศ
แล้วเป็นบรรยากาศแบบธรรมชาติ
จิม
ใช่
อะไรมันจะเกิน
เออทำดีไหมทำกระจุกกระจิกกระจอกกระแจก
หายใจหายใจเต็มปอดด้วย
อะไรมันจะเกินไป
ดี
โอ้ยมันก็ได้อยู่
อืม
ได้อยู่ได้อยู่
อย่านะ ลุงจิมใจเย็นๆนะอย่าเพิ่งคิดสั้นนะ
มันมันก็ได้อยู่นี่
เป็นไงล่ะ
สุดยอดเลย
วิวเป็นไง
ต้นต้นไม้ก็เลือกสรรมาแบบดี
เออ
ต้นไม้นะ
มีทั้งไม้ผลไม้
ลุงจิม
ร่ม
อันนี้ชมโคว่าเฮ้ยอะไรวะ
อันนี้น่ะใบจานเนี่ย
ไอ้ใบผา
ใบจาน
เขาจะต้องเอาไปทำขนมอันนี้
ต้นดอกจาน
เออดอกจาน
น่ะ
ดอกจาน
ลุงจิมรู้ไหมว่า
ฮะ
หนูอ่ะลุงจิมหันมองไปนะหนูมาตั้งแต่อย่างนี้
มาตั้งแต่เป็นพื้นแบบนี้เลย
อืม ใช่ใช่ตอนนั้นเห็นเห็นเห็น
แล้วมันเหี่ยวใช่ไหม
ใช่ และ
มันขาดมันขาดบ่อปลาแต่มันก็ได้อยู่บ่อเล็กก็ได้
เดือนเนี้ย
บ้าเห็นหรือ
อยู่
นี่
ยัง
ลุงจิมลงมานี่เดี๋ยวจะ
เดี๋ยวจะพาไปทัวร์
ลงมาได้แล้วคุณปาปะ
เดี๋ยวจะพาไปทัวร์
มีบ่อใหญ่อีกเหรอ
มา
นี
นี่
่
โอ้
ลง
อ๋อ
อยาก
มา
เหลือใจ
กินปลาก็เบ็ดก็มีใส่เลย
อื ม
เดี๋ยวจะพาไปทัวร์หลังเออได้ได้
นี่โอ
โอ้ยตาย
ได้ได้ทำห้ล่น
ระวังกิ้
โอ้
<laughs>
งอีหลีเด้อ
สุดยอดฮะ
ขาลอยขาลอย
เอาแค่นี้พอค่อยไม่ต้องเอาใหญ่หรอก
ลุงจิม
เออตอนนี้แหละกำลัง
เอาแค่นี้พอ
ลุง
สวยเลย
เอาไปเลย
อืม
อืมอืม
สามแสนเอง
โอ้ยสุดยอดเลย
สุดยอดไหม
นี
โอ
่
ร่มรื่น
้น่าอยู่น่าอยู่
อันนี้ก็เชิญแม่ครูครับ
ครับและเข้ามา
ครับผมอ๋อมีคลองน้ำไงคุณนั่น
ฮะ
อันนี้คลองไส้ไก่
นั่นไงคลองน้ำนั่น
อันนี้ความไส้ไส้
นี่ไงคลองไส้ไก่น่ะ
ของไส้ไก่
ไส้เป็ด ความ
ใช่แต่น้ำ
เออ
มันไม่ใช่ไส้ไก่มันไส้เป็ดแหละเพราะว่ามันใหญ่
ตอนนี้มันแห้ง
ใช่
ลุงทักทายเพื่อนลุงหน่อยสินะนี่มะม่วงหนูโตแล้วนี่เห็นไหม
นะ มะม่วงมะม่วง
มีมีมะม่วงมีผลหมากราก
เห็นไหม
โอ
ไม้
เห็นไหมออกด
้ย
ที่ปลูกไว้
อกได้เป็นหมากเป็นผลและกี่ปีเฮ้มา
เห็นไหม
สุดยอดเลยอ่ะ
อยู่นี่เฮ้
สองปีแล้วค่ะ
สองปีสองปี
นาน
ลุงจิมรู้
กว่า
สองปีเอง
ไหมว่า ว่า
ฮะ
เดือนเนี้ยครบสองปีที่อยู่ที่นี่
อ๋อ
โอ้ยสองปีเราไม่ได้เจอกัน
อาลุงทักทายเพื่อนลุงหน่อยที่นั่นน่ะ <laughs> เป็น
มาได้ไงวะอีเป็ด
มันมาได้ไงวะ
มา
อีเป็ดมาได้ไงวะอีเป็ด
เออมันข้ามน้ำ
มาไปไหน
อีเป็ด
ข้ามเขา
ไปด้วย
ฮะ
ฮะ
ไปไหนไปด้วย
อ
มันมาได้ไงวะอีเป็ดืวะ
ม
ไปไหนไปด้วย
มันจะคลอดเมื่อไหร่วะเนี่ย
อุ้ยนู่นน่ะมีที่นอนอีกด้วยนู่นน่ะหนูโอ้ยดูนะคะ
ฮะ มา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 ดู มา
มีปลาไหมนี่
มีคลองน้ำนะคะมี
นี่ นี่เดี๋ยว
อ่ากังหันด้วยนะ
จะไปจะไปโชว์หลังบ้านก่อนมานี่มานี่เร็ว
โอ้ทำไมแจ๋วเลยวะ
ไป
ลุงจิมลุงจิมเห็นหลังบ้านแล้วลุงจิมจะร้องว้าวมา
ดูมะม่วงดู
โอ้แจ๋วเลย
มีว้าวกันนี้อีก
มะม่วง
ว้าวเลย
อืม
มีว้าวมีว้าว
โอ้ ยนี่นี่นี่ อ่าอะไรนะมะขามมะขาม
นี่ต้นนี้ต้น
ไม่ใช่มะขามคู่ในพล
เฮ้ย
ผู้บางคน
ว่าย นึกว่ามะขามป้อม
สองคน
<laughs>
ไม่ใช่นะ
เออซื้อไว้เป็นที่ระลึกนู่น
เอ๊ะ
โอ
น่ะ
้
เอาเอา
โอ้
อะไร
โอ้
โอ
โอ้ยตื่นเต้นทุกทุก
้ โอ้
<laughs> สุดยอดเลยค่ะโอ
โอ้เหมือน เหมือ้นชุดที่เรานั่งกินอยู่
ยสุดยอดเลย
เออนั่นแหละเอามาจากนู่น
ฮะ แน่ว่า
เออ
อืม
ใช่
แล้ว
ใช่
ชุดที่เรานั่งกิน
เออ
มันมีความหลังนะ
ใช่
ใช่
มันมีความลับที่เราเปิดเผยไม่ได้อยู่นะนี่
มันมี
ใช่
เดี๋ยวนี้ยังเรายังกุมความลับไว้อยู่
story ของมันอยู่
ใช่
แต่
อย่าไปยุ่งกับเขา
<laughs>
เออ
อะไรมีอะไร
เออ เออเราคุมความลับเขาก็เรื่องของเขาเขาเคยมานั่งโต๊ะนี้แล้วก็มีความลับเอ้ยไม่ใช่
อ้าว <laughs> โอ้โห
โอ้ โอ้
โอ้ยจะถึงหลังบ้านไหมเนี่ย
โอ้
โอ้
สุดยอดเราสงสัยจะไม่ถึงหรอกทางโน้นน่ะ
มาดูมาดูมาดูคุณ
ดอน
ฮะ
ดอนดอน
โอ้โห
เฮ้ย
ไม่ไฟ
คุณ
อุ้ย
ไม่ไฟ
อ
มันมายังไงเนี่ยเดี๋ยว
ื ม
ฮะ
สุดยอดเลยคุณ
อยากดูตอนลูกค้ามาจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวก็ได้เห็น
มันสุดยอดเลย
โอ
อันนี้มันยังเช้าอ้ยู่
อันนี้ยังเช้าอยู่
ยคุณ
ก็อยากขอมาอยู่ด้วยได้ไหมนี่
ฮะได้
ตามสบาย
คน
ยี่สิบบาท
ตามสบายเพราะว่า
คน
คืนละพัน
ตรงนี้มันมีที่
ฮะ
อากาศมันดี
มัน ไม่ไม่ได้ทำรีสอร์ทหรอ
อากาศดีอากาศดี
ใช่
ไม่ทำไม่ทำ
โอ้ถ้าทำรีสอร์ทเนี่ยเจ้ารับเละเลย
เงินยังไม่ถึง
โอ้
อืม
ได้แค่นี้ก็หมดไปเยอะแล้ว
ค่อยๆปรับ
ไม่ไม่เปลี่ยนแปลงจากตัวนี้เป็นรีสอร์ทโอ้โห
ค่อยๆพัฒนา
รับเลย
ค่อยๆปรับค่อยๆพัฒนาไปเรื่อย
สามร้อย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 
เออเดี๋ยวค่อย ทำ
Good to see you
นู่น
ดีต่อคุณ
เออ
โอ้
โอ้
ดีต่อคุณจังได
นี่รู้ไหมซุ้มนี้เป็นซุ้มที่ลูกค้าชอบนั่งมากที่สุด
นั่งเยอะที่สุด
เหรอ
เยอะที่สุด
เป็น
มันเป็นอะไร
มันล่ม ตอนนี้มันยังไม่ล่ม เพราะว่า
ก็ต้นไม้มัน
อืม
แดดมันมา
เอียง
อืม
โอ้โหกล้วยไม้เจ้ามาจากไหนเยอะแยะเนี่ย
ที่
อีเป็ดมันทำได้วะ
ที่เดี๋ยวเอามาให้ไง
ทำไมทำมันทำได้วะ
ทำไมทำได้ล่ะ
เออทำไมมันทำได้ขนาดนี้วะ
โอ้โห
ไม่อยากจะเชื่อ
ลุง
ค่ะสุดยอดเลย
เลยสเตชันดัก
เก็บคำเก็บคำดูถูกมาเป็นพลังจบไหม
นี่เหรอให้อยู่นี่ใช่ไหม
นี่ครับ
เออ
ตอนนี้อยู่ตรงนี้
โอ้
ไปไปไปหลังบ้านก่อนอย่าเพิ่งอยู่ตรงนั้น
ไปหลังบ้านอยากดูหลังบ้าน
โอเค
ไปหลังบ้านก่อน
โอ้โห รถไฟฟ้าก็มีรถเบนซ์ก็มี
ไม่มีรถเบน
เบนซ์น่ะเบนซ์เห็นไหมเป็นสามแฉกอ่ะ
ไม่เบน
โอ้
แบนแบน
รถมันยังอยู่เว้ยโอ้โหรถคันนี้แบบโคตรทนเลย
สนมาก
เสียงอะไรอ่ะ
นกนี่ไงนกก็มีแมวก็มี
โอ้ โอ้มันไม่ธรรมดานะเนี่ย
อือหือ
นี่นี่ดูครัวไทยอุดรก่อนนะ
อันนี้เป็นผลหมากรากไม้บ้านเราที่ปลูกไว้ครับ
แล้วอยู่ เฮ้ยมันมียี่ห้อนะมันมียี่ห้อ มัน
มี
โอ้
มียี่ห้อ
ทับทิมมี
ดีจัง
มันมียี่ห้อ
ผักหวานผักติ้ว
ผักติ้วมีหมดเลย
เอาหันมาทางนี้หันมาทางนี้
นี่
นี่
ฮะ
ลุงพี่มาทักลูกหนูก่อน
เดี๋ยวมันมียี่ห้อทางนู้น ไม่ได้ตัวนั้นยัง
ยัง
โอเค
ผักติ้ว
ตรงนั้นโอ้
นี่
ไปผักสะเม็ก
ผักเม็กผักเม็ก
คนชอบเลย
อ่าผักสะเม็กผักเม็กลูกลูกทับทิม
อันนี้ทับทิม
อันนี้คืออะไรเนี่ย
น่ะกำลังเป็นหมากทับทิม
ทับทิมทับทิม
ไหนอ่ะ
นี่
นี่ไงอย่าจับแรง
ห่อไว้เหรอ
ห่อไว้แมง
นี่เดี๋ยวมันจะหลุด
ลุงลุงลุงจิมเชื่อไหมว่าต้นไม้ดงนี้ทั้งหมดมาจากกกอก
แมงแมงมา
เออใช่อยู่
รวมทั้งเฟื่องฟ้านี่ด้วยลุงจิม
อืม
ด้าน
จำได้ไหม
ด้านหลังลุงจิมก็เป็นผักติ้วด้านล่างก็เป็นผักหวาน
อันนี้ก็มาจากนู่น
เออ
ใช่ไหม
ใช่แต่ว่ายังไม่ได้ตั้งศาลใหม่ให้เขาอยู่เงินก่อน
เออ
เพราะยังไม่ได้ทำยังไม่ได้เลิก
อืม
อันนี้ผักสดๆบ้านเรา
อันนี้ผักไอ้นั่นเนี่ยผักติ้ว
อืม
ผักติ้วผักติ้ว
อาติ้ว
แกงไส้เห็ด
อืม
ด้านล่างลุงจิมก็ผักหวานนั่นน่ะ
แล้วถือไข่ต้มมาใหม่
อืม
อาหารแม่ครู
อ๋อหาแม่ครูมามามา
ไปไม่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 หันมาทางนี้หันมาทางนี้หันไปทางนู้นหันไปทางคูณคูณคูณ
มานี่ นี่ดูครัวก่อนแล้วเดิน
นี่
มานี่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 
อ้อมไป นี่
อ่าอ่า ดอกชบา
ดอกชบา
ชบานี่ก็เป็นต้านนะ ต้าน
ต้านอนุมูลอิสระอันดับหนึ่งเลย
อ่าใช่
ลุงจิมมาดูทางนี้มาดูครัวนี่
ฮะ โอ
จากครั้
โอ้
ย
วกระต๊อบที่ลุงเห็นในวันนั้น
โหอ่ะ
จับไปครัวเป็นครัวกระต๊อบ
จากจากเสื่อผืนหมอนใบเดี๋ยวนี้ก็เหลือเสื่อก็ไม่เหลือ
หมอนก็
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 ไม่เหลือ
หาย
ไม่เหลือ
นี่ไงนี่คือครัว
ฮะ โอ้
อันนี้คือครัวในของไทยอุดร
ป้า
อื
ไปลุงมา
ม
ยังให้เขาไปอีกอยู่
บุกเลยยังไม่จบแน่
มาดิมาดูหลังบ้านยังไม่
ยังไม่
โอ
จบ
จบไปดูให้จบ
้
นี่
อะไรวะ
อันนี้ลูกสมุน
โอ้ไหนอีกอ่ะ
นี่มานี่
เดี๋ยวพาเขาไปเจองูนั่นนี่
ไปแล้ว
มามามา
ฮะ
ลุงจะว้าวมาเลย
อันนี้ลูกสาวบ่
ฮะ
ลูกสาวบ่
ลูกน้อง
อ๋อนึกว่าลูกสาว
มามามา
ลูกสาวลูกสาวลูกสาว
อ่า
นี่ไงลุงจะกินปลาใช่ไหม
อะไรเนาะบุกท้ายครัว
นี่
บุกท้ายครัวโอ้ ของชอบเลย นี่ไปขุดไว้แล้วนี่
โอ้
น่าบอกจะไปไลฟ์อยู่ตรงนู้นบ่
แล้วถูกใจที่สุดเลยคือตัวนี้แหละนี่เนี่ย
นี่แหละถูกใจตรงนี้ยังจะพาไปอีกเหรอ
โอ้ถูกใจเพื่อนแล้วนี่
ครับเห็นไหม
นี่เดินมากระท่อมนี่เย็น
ไปอีกบ่
ไป
ฮะ
นี่แต่ลงมาตรงนี้นะ
เดี๋ยวคนนี้จะเป็นลมก่อน
โอ้ยขึ้นไปเลยคุณไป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 เลยหนุ่ม
ค่อยๆย่องไม่กลัว
ไปนั่งอยู่นู่นเลยบ่
โอ้ลูกแม่
นั่งนู่นเลยเนาะ
ไปไปไปตรงโน้นแหละยิ่งเย็นน่ะ
เออมานั่งนี้เลยละให้มันจบเลยเนาะ อ๋อตรงนี้เป็นที่กองบัญชาการของนัดเตี๋ยวเป็ด อ๋อ นี่นี่ผักนะนี่ ผักนะนี่กำลังปลูกผักนะนี่
โอ้ยเหยียดขาผัก
โอ้โหมีห่านด้วย โอ้โห แล้วมันไม่ติดหลงติดเหลืองเหรอห่านนี่
ไม่ไม่ไม่นั่งได้เลย
เหรอ อู้กล้วยพันหวี
กล้วยที่เหี่ยวนั่นน่ะกล้วยร้อยหวีเนี่ยกล้วยยายคำใสนั่นน่ะ
โอ้ โอ้ กล้วยยายคำใส
เออนี่กล้วยยายคำใสนั่นน่ะ
โอ้ คือมาได้ไงอ่ะ
ฮะ
มาได้ไงอ่ะ
เอาพี่เหี่ยวให้มาไง
โอ้ อันนี้อันนี้มันมามันมาจากของเขาเลยบ่นี่
ฮะ
หรือมาขุดเอง
ขุดเองหมด
ใครขุดอ่ะ
เป็นไงแม่ครู
ใครขุด
โอ้ยบรรยากาศอย่างนี้แหละชอบ
เอ็นเอ็น เอาน้ำให้หน่อย
ชอบไหม
ชอบชอบชอบ
ชอบไหม
เย็นไหม
โอ้ยแล้วเป็นกับคุณนั่นแหละไม่ยอมดำรงมือสักที
ทำไม
ดินก็มีบ้านก็มี
ประมาทไง ถ้าใช้ชีวิตไม่ประมาทนะ
ทั้งหมดเลย
จะได้เยอะกว่านี้อีก
บ้านพร้อมเลย
เออ
อืม
ก็ช่างเถอะอะ
แต่เพื่อนก็มีแต่ว่ามีแต่คำพูดจะทำจะจะจะไม่ลงสักที
จะเลยไม่ได้ทำเลย
หนูไม่จะหรอกหนูทำเลยอืม
เป็นแม่ครูทำเอง สร้างบ้านก็ทำเอง
เลย
ลงดำนาก็ทำเองขุดสระก็วิ่งติดตามเองจนได้แล้วทีนี้
ถ้าอยากกินปลาก็แค่หย่อนเบ็ดลง ปึ๊บ
ปลาปลาอะไรมั่งอ่ะ
ปลานิลปลาแรดปลาทับทิม
โอ
โอ
ไอ้ไปเอา
้
ปลาธรรม้ชาติ
ไอ้ไปเอาอะไรมาหวานให้ลุงจิมดู
ตัวละสามโลครึ่ง
อะไรนะสามโลครึ่ง
ตัวละสามโล
ปลานิล
นุ้ย
โอ้มี
ลุงจิม
มีเบ็ดไหม
ไม่ได้เจอหนูสองปี
มีนี่
ฮะ
ยังสวยเหมือนเดิม
หนูเปลี่ยนไปไหม
มันหน้าตาสดใสทั้งสองคนเลย
อืมไม่
นะ
มันไม่เหงาไม่อะไร
ไม่เปลี่ยนแต่ว่าดูดี
ไม่เหงา
ไอ้นี่เหมือนเท่าแก่เหมือนไอ้แบบว่าเป็น
อันนั้นก็ หน้าสดใส
ฮะ
เหมือนแบบอะไรนะ
บรรยากาศไง
ไม่เหมือนเท่าแก่ไอ้นี่
อากาศดี
เหมือนอะไรนะคุณเจ้าของสวนเจ้าของอะไรที่
ฮะ
ทำนี่อ่ะ
เออ
นี่
ไหนๆก็มาแล้วชิมให้ดูหน่อยเถอะเป็นสวนปลา
โอ้ยอันนี้เพิ่นชอบเลยเลยนี่
นี่
มันแดงไหมล่ะ
โอ้ของนี้ของเราชอบเลยนะนี่นี่
นี่ นี่
ของโปรดเราเลยนี่
มันแดงไหม
เดี๋ยวก็กระรอกจะ
สุดยอดเลยนี่
โอ้ยกิน
อือ
กิน
ไม่ทัน
หือ
ซะก่อน
กระลอก
เหรอ
โอ้ยโทษ
กระรอก
กระลอก
โทษโทษคุณค่ะ
สอย
กระรอกเยอะเหรอ
อ่ะกระลอกกินแล้วนี่คุณ
ใช่
ก็ดีแล้วกระรอกกินก็ดีเลย
เอาลูกใหม่
เอาน้ำนี่อ่ะ
ลูกใหม่
น้ำลายกระลอกนะนี่
อื
น้ำลายกระลอก
ขอบคุณ
ม
อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยลุงจิม
ค่ะขอบคุณนะคะ
เอ่อเซียน ยูทูบ
อืม
เซียนเลิกแล้ว
เขาอยู่กกอก
เลิกแล้ว
นะ เลิกแล้ว
เลิกเป็นเซียนแล้วเป็นเซียนแล้ว
กับแม่ครูนั่นแหละ
อืม
อ่าเป็นเซียนแล้ว
เป็นปรมาจารย์เป็นอาจารย์สอนแต่
อืมอร่อย
โอ้
อร่อยไหม
ก่อน
ตอนนี้เป็นลูกศิษย์แล้ว
ไอ้แนนเคยกินยังไอ้เก็บให้ไอ้แนนลูกที่ที่หัวบนหัว
ตอนนี้ก็ มีกองแอนแอนอยู่ในโอ้นี่อันนี้อ่ะ
บนหัว เออ
นี่อีกหนึ่งลูก
โอเค
อ่ะแอนนี่
คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนครับเพราะว่าเราต้องสั่งข้าวมากินเพราะว่าหิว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 
โอเค บ๊ายบาย
อ่ะ นี่ครับกล้วยกล้วยกล้วย
กล้วยร้อยหวีสุกแล้วน่ะ
นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวแนะนำหน่อยว่า
มีสามเครือ กล้วยที่ดี
ตรงนี้มันตรงไหนเวลาเขาจะมาเนี่ยแนะนำหน่อยว่าเป็น
สุดยอดเลยกล้วย
แอนผักลุงมึงเด้อผักลุงมึงเด้อข้างล่างเด้อ
ตรงนี้ อยู่ตำบลสำราญครับ บ้านนาเพียงตำบลสำราญ สามารถปักหมุดมาได้เลย พิมพ์คำว่า
ด้วยอีภาษา
ตัว E ภาษาอังกฤษแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเป็ดห้อยขา
อืม
Google Map ก็จะพามาส่งถึงที่เลยก็จะเจอ
ขอนแก่น ก๋วยก๋วยเตี๋ยวเป็ดห้อยขา
ครับ
ลุงแม่มาทางไหน
ใช่ E เป็ด
ทำไมไม่ใส่ชื่อว่า
มาทาง
อ่าก๋วยเตี๋ยวอีเป็ดมันมันจะ
บ้านบ้านสำราญน่ะเข้ามาทางนู้นเลย
มันจะ
ไม่ไม่
ตรงที่หอพัก
นั่นเปลี่ยนไม่ได้ป่ะ
จะเปลี่ยนเป็นคาเฟ่เป็ดอยู่
ไม่ไม่เอาเอาก๋วยเตี๋ยวอีเป็ดนี่
อืม
อืม
ใช่
มันเอาแบบแบบทื่อๆเลยคนจะ
ใช่
ไม่มันมันตั้งมาแล้วไง
บ่
เออมันอยู่ใน Google
เดี๋ยวค่อยๆปรับเปลี่ยนเอา
โอเคทุกท่านปักหมุดมา
มาแล้วไง
อืม
ที่ขอนแก่นแล้วก็
ปักมาเลย
อ่าพิมพ์คำว่าก๋วยเตี๋ยวเป็ดห้อยขา
โอ้
ใช
นะครับ
ทำไมทำได้
่
ถ้ายังไงถ้าไม่รู้
ดีจัง
ไม่เราต้องเรา
ยังไงนะครับก็
ก็
ต้องแบ่งเราต้องแบ่งโซน
สอบถามมาทาง ลุงจิมมี่ก็ได้นะครับ
อืม
ถ้าไม่
ใช่
โอเคครับคลิปนี้ก็
แบ่งโซนเราจะ
เนื้อ
ประมาณนี้
เสียคนอื่นเยอะ
เนื้อเนื้อที่เรามันัก็สามารถอยู่ที่กับไอเดียเราเนาะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีคร บ